สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องแตงโมนะคะ แม่ต้องค่ะ แล้วก็
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศุภธิดา ศรีชนรัตน์ค่ะ
น้องแตงโมค่ะ ก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับ CU School ได้ยังไงก็คือว่า ก็เหมือนคุณแม่ทุกๆคนนะคะ ที่เข้าไปในเฟซแล้วก็เห็นกิจกรรมของเด็กๆ แล้วก็ซึ่ง ใน CU เนี่ยก็จะเป็นเพื่อนๆของลูกสาวอะค่ะ ก็คือจะเจอในเฟซ ในของ CU เนี่ยว่าเขาไปแคมป์ไปค่ายภายในคือค่ายในประเทศเนี่ยแหละค่ะก็คือสถานที่สำคัญที่เป็นทางประวัติศาสตร์ เพื่อให้เด็กๆเนี่ย เด็กเล็กเนี่ยได้เรียนรู้อะค่ะ เกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการสนทนากันเป็นภาษาอังกฤษด้วย ก็เห็นว่ากิจกรรมนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็น่าส่งเสริม แล้วก็มีมาเรื่อยๆเรื่อยๆหลังจากเข้าไปกดไลค์แล้วเนี่ย ทาง CU School ก็คือครูแนนก็ได้เข้ามาแอดเป็นเพื่อน หลังจากนั้นก็ได้โทรคุยกันขอคุยทางโทรศัพท์ แล้วก็เริ่มจะมีการจัดแคมป์เป็นแคมป์ต่างประเทศ เช่นแคมป์สิงคโปร์เพื่อที่ คือเป็นการปิดเทอมอะค่ะ ซึ่งเป็นวันหยุดยาวก็เลยจัดแคมป์ต่างประเทศขึ้น แล้วก็ทางคุณแม่เห็นว่าผู้ปกครองจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันภายในครอบครัว แล้วก็เด็กๆเนี่ย ก็สามารถไปแจมกันไปจอยกัน เพื่อที่จะได้คือน้อยมากที่หาโอกาสแบบนี้ไปร่วมกันนะคะ ก็เห็นว่าตรงนี้เราน่าจะลองดูแล้วก็เด็กๆจะได้ฝึกภาษาฝึกอะไร แล้วก็ทางครูแนนเนี่ยก็จะบอกว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ก็คือ มีเล่าให้ฟังแต่รายละเอียดจะไม่มีบอก ก็ได้ลองศึกษาดูสักระยะหนึ่งทีนี้ เห็นว่ารายการดีๆแบบนี้ก็เลยชวนเพื่อนๆน้องๆซึ่งเป็นเพื่อนของน้องแตงโมแล้วก็หลาน รวมทั้งหมดในกลุ่มของคุณแม่ก็คือ5คนที่รู้จักนะคะ ก็ชวนกันไปทุกคนก็เห็นว่าคุณแม่ได้สกรีนแล้วก็เลยไม่ได้ดูอะไรเลย ก็ตัดสินใจไป ด้วยกันหมดเลย ก็ ทางคุณแนนก็บอกว่าให้รีบจอง แล้วก็น้องแตงโมเนี่ยได้รับคัดเลือก เนื่องจากว่าน้องแตงโมอ่ะ ทางคุณแนนได้ส่งโปรไฟล์แล้วก็รูปภาพเนี่ยไปให้กับผู้ใหญ่ใจดีของคุณแนน แต่ก็สอบถามว่าผู้ใหญ่ใจดีนั้นคือใครอะไรเนี่ยค่ะ คุณแนนก็จะบอกว่าบริษัทดังๆ สองสามบริษัทเนี่ยค่ะ เป็นผู้สนับสนุนแล้วก็เข้าประชุม คัดเลือกน้องเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็ส่วนน้องบางท่านเนี่ยไม่ผ่านนะคะ คุณแม่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแนะนำเพื่อนๆมากัน ปรากฏว่า ก็ตกลงกันว่าจะไป หลังจากนั้นก็ หลังจากนั้นก็อะไรนะคะ ก็ได้ทำเตรียมเอกสารได้ประสานกันทางโทรศัพท์ แล้วก็เตรียมที่จะโอนเงินให้ครูแนนซึ่งบางส่วนที่จะไปแต่เอกสารรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีให้ซึ่งก็เลยยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ก็เลยลองปรึกษาคุณลุงซึ่งคุณลุงเนี่ย คุณลุงพลาดิสัยสิทธิธัญกิจนะคะคุณลุงจะมีความชำนาญหรือกว้างขวางทางด้านเกี่ยวกับ จัดทัวร์หรืออะไรทางด้านวิชาการอยู่แล้วก็เลย พาครูแนนเนี่ยให้คุณลุงรู้จัก หนึ่งก็คือเป็นการแนะนำครูแนนอีกทางนึงเพราะว่าครูแนนก็ยังเด็กและประสบการณ์อาจจะน้อยคุณลุงจะได้แนะนำครูแนนได้ตอนนั้นก็คือมองว่าครูแนนเนี่ย เป็นคนรุ่นใหม่ที่ไฟแรงแล้วก็มีทัศนคติที่ดีต่อเด็กๆแล้วลูกครูแนนก็วัยเดียวกับน้องแตงโมด้วยค่ะก็คิดว่าเราน่าจะส่งเสริมเขาและช่วยเขานะก็เลยพาครูแนนไปรู้จักกับคุณลุง <laughs> หลังจากนั้น ครูแนนก็ได้คุยกับคุณลุงแล้วก็สานต่อซึ่งคุณแม่ก็จะไม่ได้ไปด้วย นะคะแล้วก็ครูแนนก็จะแบบ คุณลุงก็ได้คุยได้ซักได้ถามอะไรเนี่ยคุณลุงก็พอจะรู้แต่ว่าคุณลุงยังไม่ได้เตือนไม่ได้บอกอะไรเนื่องจากว่า งานเยอะไม่มีเวลาหลังจากนั้นคุณแม่ได้มามีถ่ายรูปที่บ้านครูแนนนัดเจอแต่คุณแม่ไม่สะดวกที่จะเจอก็ บอกว่าติดธุระครูแนนก็ขอมาพบที่บ้านเองโดยที่ติดธุระซึ่งมีเด็กๆหลายคนอยู่ในบ้านนี้ด้วยก็มาถ่ายรูปกัน ปรากฏว่าวันนั้นครูแนนได้มาอยู่ด้วยกันทั้งวันซึ่งก็เห็นพฤติกรรมของคุณครูที่หลุดออกมาคุณแม่เห็นท่าว่า อีกเราจะต้องไปเข้าค่ายร่วมกันและทำกิจกรรมร่วมกัน คิดว่าคุณแนนพูดจาไม่น่ารักในวันนั้นแล้วก็ทวงเงินกับผู้ปกครองเด็ก โดยใช้คำพูดที่ไม่น่ารักอีกเช่นกันก็เลย รู้สึก ว่าเราคงร่วมงานกันยากก็เลยคืนนั้นก็คิดอยู่คนเดียวว่าจะทำยังไงเพื่อที่จะขอยกเลิกและแคนเซิลการไปครั้งนี้ ก็เลย คิดอยู่นานตอนเช้าก็เลยคุยกับคุณแนนตรงๆว่าน้องแตงโมเนี่ยแล้วก็มันเป็นเรื่องจริงด้วยค่ะเพราะน้องแตงโมติดแข่งไอซ์สเก็ตแล้วก็ต้องซ้อม ก็เลยแจ้งไปตรงๆแล้วส่วนน้องอีกคนนึงคุณแม่ไปไม่ได้เนื่องจาก ค่าใช้จ่ายไม่พอแต่ต้องการส่งเสริมลูกก็ฝากคุณแม่ไปเพื่อที่จะ เป็นผู้ปกครองให้ แล้วก็ อีกคนนึงก็คือหลานรวมทั้งหมดที่รับผิดชอบคือ3คนและคุณแม่ชวนเพื่อนไปอีกเพื่อนน้องแตงโมไปอีก2คน ซึ่งถ้าน้องแตงโมไม่ไป น้องๆเหล่านี้ก็จะไม่ไปเป็นทั้งหมด5คนนะคะ พอคุณแม่ก็แจ้งความประสงค์ไปตามนี้ว่า น้องแตงโมติดแข่ง น้องออดี้เป็นผู้ดูแลเป็นเด็กในความดูแลของคุณแม่คุณแม่ไม่ไปน้องก็ไม่ไปอีกคนนึง ถ้าเพื่อนไม่ไป ก็ไม่ไปส่วนหลานชายไปเข้าค่ายที่สิงคโปร์มาแล้ว10วันค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงเลย ค่ะตรงนี้ก็เลยตัดสินใจว่าขอยกเลิกและได้ทำหนังสือแจ้งยกเลิกกับครูแนนทาง ส่งไปทางเมลอะค่ะ เป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็กว่าจะได้มาก็โอเคคุณแนนยอมจ่ายคืนให้ค่ะ ทั้งหมดเป็นเงิน 81,000 บาท เงินมัดจำทั้งสิ้น 5 คนนะคะ 81,000 ก็คุณแนนก็ได้โอนคืนให้ทั้งหมดค่ะ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็คือก็ยังเป็นเพื่อนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้คอนแทคอะไรเลย แค่นี้แหละค่ะ แต่ว่าอยากจะฝากผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะว่า หรือแม้กระทั่งคนที่ทำธุรกิจกับเด็กๆ อยากให้ตระหนัก ว่าสิ่งสำคัญที่เราจะสอนเด็กเนี่ย หรือทำอะไรให้กับเด็กอ่ะ เราควรจะคิดให้มากๆค่ะ แล้วก็ผู้ปกครองที่ ต้องการให้เด็กให้ลูกของตัวเองหรือลูกของท่านเนี่ย ก้าวไปสู่เด็กแถวหน้าเนี่ย ขอให้ลบภาพนี้ออกไปบ้าง ให้ลดลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มองถึง อะไรดีอ่ะ เยอะแยะเลย นะคะ ก็ พวกเราตอนนี้เรารวมกลุ่มกันขอให้ช่วยกันสกรีนนิดนึงอะค่ะ ช่วยกันดูช่วยกันอะไร แล้วก็แนะนำกัน ก็ไม่มีอะไรนะคะ แค่นี้แล้วค่ะ <laughs> แค่นี้เหรอคะ
แค่นี้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>